ไปเฮ็ดงานอยู่วัด
ครับ
บาดนี้ถอยรถไปมันมีคลอง
ครับ
คลองอยู่ข้างวัดรถไปติดบาดนี้
ครับ
รถติดหลวงพ่อว่ามาบ่ได้ดอกหลวงพ่อว่าให้ถอยถอยถอย
ครับ
ก็รถคันใหญ่นี่แหละคันขับอยู่ซุมื้อนี่ล่ะก็เลยถอย
อืม ครับ
ถอยมันขึ้นได้บาดนี้
โอ
ถอยขึ้น้ ได้บัดหลวงพ่อเพิ่นยกมือว่าบ่ต้องมาแล้วจังซี่นะ
ครับ
มันก็จักสิแปลจังไดเนาะ
ครับ
ยกมือจังซี่
ยกมือขึ้นห้านิ้ว
อ่า ว่าบ่ต้องมาแล้วว่าซั่นเขาเขาทางหน้าเลยว่าซั่นว่าเฮ้ยเขาทางหลัง
ครับ เอาให้เขาทั้งหลังเลย
ให้เขาทางหลังทางหน้ามันจมก็เลยถอยหลังออกมา
อืม ครับ
บาดมันมีเลขรถก็ คิดว่าความคิดของพ่อเนาะ
ครับ
ก็ว่า ห้าสองสาม
ไอ้ทะเบียนรถของพ่อนี่ทะเบียนยังครับ
ห้าสองสามสาม
โอ
เต็ม้เต็มห้าสองสามสาม
ห้าสองสามสามแต่พ่อมากก็คือห้าสองสาม
ห้าสองสามกับสามสองห้าแล้วมาตัดเป็นสองตัวก็ได้
ครับครับ
สองสามสามสองห้าสองสอง
แต่แต่สามสามนี่เอาได้บ่พ่อ
สามสามนี่คันเนี่ยก็กันกันไว้เนี่ยก็ได้จักนั่นก็บ่เป็นหยังแล้วแต่สิบยี่สิบก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ครับ อืมแต่พ่อมากก็คือห้าสองสาม
กัน ห้าสองสาม
ครับ คือทะเบียนรถคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ที่พ่อฉลองเพิ่นฝันเห็นเห็นครับ ก็คือฝันว่าตะของไปขับรถเนาะพ่อเนาะ
อ่าไปเฮ็ดงานอยู่วัดรถไปติด
แล้วรถมันไปติด ครับ
ป่านนี้หลวงพ่อว่าบ่ให้เขามาหลวงเขาบ่ได้น้ำมันท่วมแล้วว่าให้ถอยหลัง
ครับ
ก็ คิดให้เด้อถอยหลังแค่ว่าให้ถอยหลังอ่ะมันมันเลขห้าสองสามแต่ว่าก็ถอยจังได๋ก็ ท่านผู้ชมก็แปลเอาเบิ่ง
แปลเบิ่งเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ดรแต๋วอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ กำลังรอเพื่อนอยู่นะคะแต่ก็จะแปลความฝันของพ่อฉลองให้ฟังอีกนะคะก็คือพ่อฉลองเนี่ยฝันว่า ฝันว่าไปช่วยงานวัดแล้วปรากฏว่าขับรถไปไปเจอคลองเพราะว่าน้ำมันท่วมรถก็ไปติดเนาะรถก็ไปติดโคลนแล้วก็มีหลวงพ่อมาช่วยโบกรถ มาช่วยโบกรถบอกว่าเอาถอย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 แล้วหลวงพ่อก็ทำมือแบบนี้หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุดได้แล้วอ่าแบบนี้นะไม่ต้องมาแล้วนะอ่าเขาบอกว่าไปข้างหลังได้เลย ไปข้างหลังได้เลยเพราะว่าข้างหน้ามันจมอ่าข้างหน้ามันจมนะคะพอฉลองก็ขับไปตามที่เขาบอกนะคะอ่าความฝันนี้ก็แปลความแบบนี้นะคะการถอยหลังก็หมายถึง ยกมาห้ามือยกมาห้านิ้วนะคะก็หมายถึงให้ถอยให้ถอยออกไปห้า ให้ถอยออกไปห้า ห้าปีอ่าถ้าเป็นปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จะต้องถอยลงไปห้าก็คือจะเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบพอปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย ก็ถ้าพระเนี่ยเขาก็หมายถึงพระเพลิงนะคะหมายถึงพระเพลิงเนื่องจากว่าวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะ ที่เรารู้ว่า จะต้องเกี่ยวกับวันถวายพระเพลิงพระบรมศพรู้ได้ยังไงก็เป็นเพราะว่าพ่อฉลองเนี่ยท่านเป็น คนสัปเหร่ออ่าท่านเป็นจะเกี่ยวกับการเผาศพนะคะพอเผาศพปุ๊บมีเรามีพระมาโบกแบบนี้บอกถอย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 ไปห้าปีแล้วท่านเป็นสัปเหร่อก็หมายความว่า เกี่ยวกับถวายเกี่ยวกับเพลิงศพอ่าเผาศพนะก็จะต้องเป็นวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันถวายพระเพลิงพระบรมศพอ่าแบบนั้นนะคะแบบนั้นทะเบียนรถของพ่อฉลองก็คือห้าสองสามสามอ่ะสองสามเนี่ย สองสามเนี่ยก็หมายถึง สองสามหมายถึงเอ่อวัน วันปิยมหาราชก็คือวันที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าสวรรคตนะคะยี่สิบสามตุลาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามอ่าทะเบียนรถของ ทะเบียนรถของพ่อฉลองเนี่ยบอกเลยนะคะว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของในหลวงรัชกาลที่ห้าอ่าบอกเลยนะคะบอกเลยนะคะเนี่ยห้าสองสามสามเนี่ยบอกไว้ชัดๆเลยนะคะแล้ว พอถอยไปได้ห้าปีนะคะก็จะเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบก็คือวันที่ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ แล้วพอรถแต่ละคันนะคะก็จะมีแม่ยานางแม่ยานางเนี่ยก็คือ ตอนว่าคราวที่แล้วเราแปลคำว่าแม่ยานางก็คือแม่ก็คือสิบสองย่าก็คือยี่สิบเอ็ดแล้วก็นางก็คือสี่สิบนางก็คือยี่สิบเอ็ดนางก็ย่าอ่ะแม่ก็คือ พระพันปีหลวงย่าก็คือสมเด็จย่า นางก็คือพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุธิดาอ่าพระองค์ก็พระชนมายุนะคะก็คือพระพันปีเนี่ยอายุเก้าสิบพรรษา สมเด็จย่าก็เก้าสิบสี่พรรษาพระนางเจ้าสุธิดาก็สี่สิบสี่พรรษานะคะหวยที่ออกงวดที่แล้วก็มีเลขหมดเลยนะคะเดี๋ยวพี่ดรแต๋วจะชี้ให้ดูนะคะว่ามีเลขยังไงนะ เอ่อเห็นเห็นเลยใช่ไหมคะว่า แม่ย่าแม่ย่านางที่หวยออกงวดที่แล้วนี่อันนี้เราอยู่กับย่าเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่หน้าศาล ศาลจังหวัดสมุทรสาครเราก็อยู่กับย่าเลยนะคะอยู่กับย่าเพราะรอเพื่อนอยู่อ่าธรรมชาติเลยนะคะอันนี้ธรรมชาติอ่ะให้อยู่กับย่าให้มีย่าเพราะว่านั่นอ่ะอันนี้นะคะหวยที่งวดที่แล้วก็คือ สี่แปดสี่หกหกเก้าข้างล่างห้าศูนย์ เก้าสิบก็คือตัวนี้นะคะเก้าสิบอ่า แม่ย่าอันนี้แม่นะคะแม่เก้าสิบ ย่าเก้าสิบสี่นางสี่สิบสี่ถูกต้องเลยไหมคะถูกต้องเลยไหมคะอ่าแบบนี้นะคะแล้วทีนี้ เราก็มาแยกเลขนะคะเก้าสิบสี่ก็คือเป็นเก้าสิบสี่เป็นสี่สิบเก้าอ่าเก้าสิบสี่เป็นสี่สิบเก้าแล้วก็สี่สิบสี่ก็เป็นนี่แบบนี้นะคะดรแต๋วก็ แยกไว้ให้หมดแล้วนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เลขเดิมนะคะ เราอยู่กับย่าเลยนะคะเนี่ยอยู่กับย่า สองหกแปดกับหนึ่งสี่นะคะสองหกแปดกับหนึ่งสี่อ่ามืออันนี้ก็คือมือของรัชกาลที่ห้าแบบนั้นนะคะแล้วเขาบอกว่าให้ถอยไปห้าปีอ่าก็เป็นหกศูนย์สำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ก็จะมีรถนะคะ รถมหาชัยเราก็จะถ่ายรูปไปนะคะ เพราะว่าสวยงามนะคะ รถสวยงามวันนี้ก็มาที่นครปฐมมหาชัย